ทำอะไรครับ
ไปเก็บสาลี่มา เก็บสาลี่ เก็บลูกแพรเก็บแอปเปิ้ล เพิ่งไปเก็บมาถ้า ผลไม้เขารอเรา ดกมากเลยลูก โอ้โห
แล้ววันนี้ไปเก็บอะไรมามั่งครับ
ได้ ได้แอปเปิ้ลลูกแพรแล้วก็สาลี่ สาลี่แล้วก็ อะไร
จะเอามาทำอะไรกินครับ
มาเดือ ก็ไว้กินนี่แหละไว้ปั่นกิน ปั่นกิน เอาไว้แบ่งลูกแบ่งหลาน
ไม่มีลูกหลานมาช่วยกินเลยครับ
มันมีลูกใหญ่ลูกกลางลูกเล็ก
แล้ว แล้วใช้เวลาไปเก็บนานไหมครับเนี่ยเยอะแยะเลย
แป๊บเดียวมันดกเก็บ รีบเก็บแล้วก็กลับมามันเย็นแล้วพวกนี้หรือพวกนี้ถ้าไม่ไม่ได้ไปไหนก็จะไปเก็บอีก โอ้มีแต่
สาลี่กี่ต้น สาลี่กี่ต้นครับ
ลูกสวยมากเลยดกจน กิ่งจะหัก
กี่ต้นสาลี่แม่
สาลี่สองต้นแอป
ต้นเดียวมั้งสาลี่
ไม่ใช่ มันมีหลายต้นวันนี้เก็บต้นเดียว และแอปเปิ้ลก็สีแดงสีเขียวสี เหลือง แล้วเนี่ยไอ้ อะไรมาเดือ อันนี้จะต้องเอามาทำไม
มะเดื่อสุกมันเป็นอย่างนั้นครับมะเดื่อสุกมันจะดำ
ไม่ใช่นี่เดียวเอง
และเขาอบแห้งกินกันครับ
เราไม่มีที่อบ เราไม่ต้องอบต้องอบมาแล้ว
<laughs> มะเดื่อ มะเดื่อก็ไม่มีคนกิน เยอะไปหมด
ผลไม้เยอะแยะ
แอปเปิลเนี่ยมาเยอะจังจะกินยังไงหมดครับ
พวกฝรั่งเห็นเราเก็บเก็บไปให้หมดเก็บไปให้หมด มันร่วงมัน ร่วงเต็มถนนหนทาง
เขาบอกว่าให้ช่วยเก็บไปกินให้หมดครับฝรั่ง
เออ ใครก็จะไปกินหมด ถ้าขายได้อย่างเมืองไทยนะโอ้ ฉันไม่อยู่เฉยๆหรอก
นี่
มะเดื่อมันสุก
ตอนนี้มีสวนเป็นของตัวเองเยอะแยะครับ ทั่วอเมริกาสวนเป็นของของแม่หมดแล้วครับ ฝรั่งเขาบอกว่าไงครับบอกให้เอาไปกินให้หมด <laughs> ให้มาช่วยเก็บ
มาเก็บไปเก็บไป
ได้ดอกดอกดอกทานตะวันมาอีกวันนี้ ไหว้พระ
เอออ่ะ
ไหนอันดูเนื้อ สาลี่หน่อยครับเนื้อวันนี้พันนี้มันจะอร่อยไหมพันนี้
พันนี้หวาน หวานเหมือนกันหมดเลยสาลี่ ล้าง ล้างตรงนี้ก่อน หวาน สาลี่นี่หวานทุกต้น
หวานเหมือนน้ำตาลเลยสาลี่น้ำตาลเยอะ แต่ไม่ใช่น้ำตาลแบบกินแล้วเป็นโรคน้ำตาลแบบนี้เป็นยา ไหนเนื้อครับไหนไหนเนื้อโชว์หน่อย ช้าๆ โอเคครับเนื้อเนื้อเป็นน้ำตาลเลย แล้วแอปเปิลนะครับ ดูเนื้อแอปเปิลหน่อย
ไอ้ไอ้มือมือนี่เออ บอบอมือตามมัน บอนู่นเออ
แอปเปิลก็ลูกใหญ่ร่วงเต็มถนนเลย
แอปเปิ้ลมันมีสีโอ้ยเองอยากจะเสีย
เนื้อสวย เนื้อแน่นหวานเจี๊ยบ แล้วก็ลูกฝรั่ง เฮ้ย ลูก ลูกแพร บ้านเราก็เรียกฝรั่งมั้งเรียกอะไรลูกแพรลูกฝรั่ง
ลูกแพรฝรั่งก็ส่วนฝรั่ง
ไหนดูเนื้อในหน่อย พันนี้ก็จะหวานเจี๊ยบมั้งเนี่ย ยังเหลือเยอะเลยต้นเดียวเก็บเป็นอาทิตย์ไม่หมดสักที
เก็บสามหนแล้วเหลืออีกหนหนึ่งก็ยังไม่หมด เอาเม็ดออก
อ๋อแอปเปิ้ลเนื้อแน่นเปี้ย
First brush with the law was at twelve, stole his mom's car and burnt up the engine in a pursuit.
Be a public defender, they said. It'll be fun, they said.
Mm-hmm. That's the same thing they said to social workers. So his risk assessment is way above twelve. So he'll be staying in the padded cell until his hearing. They say he is in irrefutable danger.